สวัสดีเพื่อน FC นะครับ วันนี้จะมารีวิว ET ทำหอบนะครับ ที่ลงคลิปบอกสอนไปแล้วนะว่าทำยังไง ก็จะมาตอบคำถามนะครับ ว่าใช้งานปกติไหม หรือ มันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับ ก็ไม่มีนะครับนี่ดูคันนี้ตัวอย่างนะครับ ใช้งานมาปีกว่าแล้วนะ เอาไม่ทันดับ คันนี้ก็ทำนะครับใส่แชง แต่ บูทเนี่ยเป็น ET แท้นะครับนะนี่ ET 95นะครับอัพ120วาโตนะครับคันนี้ ใส่ หัวฉีด ยันมา ปั๊มเดิมป่าวะ ปั๊มเดิมปั๊ม104ปั๊มนะ ปั๊มไหมนะ ให้ปลาไปด้วย ปั๊มเร่งนะ มิเดิน ที่ให้ดักโอ้ อาแกนนอกไง แกนนอกกับแกนในยันมา ลืมนะครับคันนี้ ใส่ปั๊ม แกนนอกมันเป็นของคูโบต้านะครับแต่ว่าแกนในเนี่ยเป็นของยันมาครับของ115นะครับเป็นรุ่นเจ้าโลกนะครับ จะใส่พอดีกับ ปั๊มคูโบต้านะครับ เอาแกนในของยันมา ไอ้ตัวปั๊มแกนนอกมันก็เป็นของคูโบต้านะครับมันจะใส่เข้ากับเรือนปั๊มมันพอดีนะครับหรือว่าถ้าใครอยากใส่ของยันมาก็ต้องแต่งนิดหน่อยครับเพราะว่า ตัวปั๊มยันมามันจะใหญ่กว่านะ ตัวคูโบต้าจะเล็กกว่านิดนึงนะครับก็ ถ้าใกล้โรงกลึงหน่อยก็ให้โรงกลึงกลึงให้นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใส่สว่านกับลูกหมูนะครับผมเคยทำปั๊ม120ไปใส่104ก็ มันมีปั๊มนะครับตอนนั้นก็เลยแก้ขัดให้ใช้ชั่วคราวครับ ก็คันนั้นก็ใช้มาปีนึงเหมือนกัน ของเซโบเหมือนกันครับคันนั้นเป็นของพ่อเขา RT 104นะครับ ลูกปั๊มมันสึกนะ หมุนติดเครื่องยากก็เลยแก้ขัดให้นะเพราะยังไม่มีตังค์ นะ ก็วิธีไล่ก็ ถ้า ถอดหัวฉีดมาก็ไม่ต้องรองแหวนเพิ่มนะครับให้ใส่เดิมโรงงานเลยนะครับแหวน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแหวน2ตัวนะครับตัวหนากับตัวบางแหวนรองสปริงหัวฉีดนะครับ ให้ใส่เดิมดูก่อนนะครับแล้วก็ติดเครื่องดูว่าหอบไหม ถ้า มันเคกดังแล้วไม่หอบ ก็ให้เอาออกแผ่นหนึ่งครับออกแผ่นบางนะเอาไว้ตัวหนา มันจะน้ำมันมันจะหนาขึ้นนะครับ ก็ หอบนะครับ ใช่ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังนะของเซโบกับของเซแซงจะหอบไม่เหมือนกันครับเพราะว่า ET แท้มันจะหอบอีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นลูกเหมือนกัน แต่มันไม่เคกนะครับ เร่งไว้หน่อย นะมันจะเป็นลูกมันนี่นะครับเสียงเคกจะไม่มีนะครับ ท่อลงพื้นนะสูตรช่างโบย นะก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องไงก็ปกตินะ ก็อยู่ที่คนไล่นะครับ เพราะปั๊มนี่ปั๊มเก่านะครับ เดี๋ยวฟังของเสียแชงดู เสียแชงไล่ใหม่อีกแล้วนะครับลงคลิปเสร็จ ไล่อีกนะ อันนี้ปั๊มเดิมเหมือนกันครับ หัวฉีด ยันมาเหมือนกันแต่ว่าถอดแหวน น่าจะ ตัวบางออกนะครับคันนี้เพราะว่ามันเคกดังมันเป็นเครื่องโกลเด้นนะครับเสียงเคกมันจะดังกว่า ET นะครับ มันจะเคกดังคล้ายๆพวก TF 120นะครับ ถ้าใส่แหวนรองสปริงหัวฉีดเพิ่มอีกตัวก็เคกตัวนี้นะครับ แต่เสียงหอบก็ เป็นลูกหนักกว่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าปั๊มเดิมจะประมาณนี้ ดับนะครับดับแล้ว ถ้า จะให้ลูกแน่นกว่านี้ก็ให้เป็น ปั๊ม104นะครับ มันจะแน่นกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันให้น้ำมันหนากว่านะเพราะปั๊มมันใหญ่กว่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีผลข้างเคียงนะครับ เพราะว่าทดลองใช้งานมาแล้วกับคันนี้นะครับปีกว่า เพราะว่า จะทำคลิปบอกตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ากลัวมีปัญหานะครับก็เลยว่า ทดลองใช้งานกันไปก่อน ก็ใช้ครบปีกว่าก็เลยตัดสินใจทำคลิป บอกเพื่อนๆ FC นะครับ จะได้ไปทำนะครับ ก็ถ้าเป็นเครื่องเดิม 95 แนะนำให้เป็น TH6 นะครับ ถ้า 11 หรือ ทำ 12 ให้เป็น TH10 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามันวอดน้ำมันก็ให้ลดกำมนาหานะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาเล่นน้ำนะมาล้างรถนะครับเพิ่งถอนมันลุงพลเสร็จ ฝนตกนะครับ เลอะนะครับเลยมาล้างนะ พามาดูช่วงล่างเสียแชงอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆวันไหนสนใจนะครับทรงนี้ก็ สะกิดมาทักมาถามกันได้นะครับนี่กับของเซโบนะครับก็เว้านะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับ นี่เวอร์ชันแรกตัวที่ว่าเว้าตัวแรกนะครับ มันจะใหญ่นะตรงที่เว้าไว้นะครับ แต่คันนี้ เกือบระยะแค่2 นิ้วครับน่าจะ2 นิ้วแหละ แต่ตัวนี้ได้เยอะนะครับระยะเนี่ย
ไม่สติ๊กเกอร์
สเต็ปผมทำผมจะไม่วางเพลาอยู่ใต้แหนบนะครับผมจะวางไว้บนแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้สูงก็ไปกลับเอานะครับกลับให้อยู่ล่างมันก็สูงนะครับ ถ้าไม่ชอบเตี้ยมาก ก็ ถ้าไม่ชอบเตี้ยก็กลับมันก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ แต่บางคนก็ ไว้เพลาบนแหนบเหมือนกันนะครับ ที่เราผมทำจะวางไว้นี้ทุกตัวนะครับ เดี๋ยววางไว้บนนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ